เราได้หารือเรื่องการผ่อนปลนให้มีการผ่านแดนประเภทและบางจุด และระหว่างที่สถานการณ์ยังไม่เป็นปกติ เพื่อลดผลกระทบต่อภาคธุรกิจและการขนส่งข้ามแดน โดยเราได้มอบหมายให้กลไก RBC ไปหารือความเป็นไปได้ในการอนุญาตให้มีการขนส่งสินค้าผ่านจุดผ่านแดนบางจุดที่ไม่มีปัญหาด้านความมั่นคง โดยอาจเริ่มดำเนินการที่จุดผ่านแดนตามแนวชายแดนจังหวัดจันทบุรีและจังหวัดตราดก่อน การผ่อนปลนเนี่ยเราไม่ได้ผ่อนปลนบุคคลนะครับ เมื่อสักครู่นี่คือผ่อนปลนการขนส่งสินค้า คนนี่ยังถ้าพูดภาษาชาวบ้านคือคนยังไม่ได้นะครับ เอารถขนส่งสินค้าอย่างเดียว แล้วรถขนส่งสินค้าเนี่ยไม่ใช่ผ่อนปลนเสรีนะครับ คือวิธีจำกัดจำนวนเนี่ยผมได้พูดคุยกับทางท่านผู้บัญชาการกองบัญชาการป้องกันชายแดน จันทบุรี-ตราดแล้วว่าอาจจะใช้การเหมือนคราวที่แล้ว ควบคุมด้วยจำนวนเที่ยวนะครับ ถ้าลองปรึกษาหารือกันแล้วนะครับ สังคมยังไม่ยอมรับก็อาจจะผ่อนได้เป็นรายกรณีวันละ 2-3 เที่ยว 5 เที่ยว 10 เที่ยวกันแล้วไป แต่ถ้าได้หารือกันแล้วนะครับ สังคมเห็นด้วยนะครับ ว่าเศรษฐกิจก็ต้องเริ่มเดินได้บ้าง ก็อาจจะเป็น 20-30 เที่ยวก็ว่าไป เพราะนั้นมันมีความอ่อนตัวตรงนี้ หรือถ้าไม่ได้เลยก็บอกมานะครับ ซึ่งในเรื่องนี้ผมอยากจะกราบเรียนสื่อมวลชนว่าต้นเหตุไม่ใช่เกิดจากฝ่ายไทยและกับกัมพูชาด้วยคนยกเรื่องนี้นะครับ ต้นเหตุคือประเทศที่ 3 เขาบอกว่าไทยกับกัมพูชาเนี่ยขัดแย้งกันแล้วเขาเกี่ยวอะไรด้วยนะครับทำให้เขาเดือดร้อนอยู่ปัจจุบันนะครับ ซึ่งในเรื่องนี้มันก็เป็นผลที่เราก็รับฟังนะครับ ซึ่งในคราวนี้ก็จึงมีการหารือเรื่องนี้ ซึ่งทั้งฝ่ายไทยและกัมพูชาก็เห็นด้วย แต่ก็ห่วงใยนะครับในวิธีปฏิบัตินะก็เลยให้ทาง RBC เนี่ยเป็นผู้พิจารณาอีกครั้งหนึ่งนะครับ